ใครคือ spy ในหัวข้อมาสค์ไรเดอร์ครับ
สองพยางค์
มีสีด
เป็นคนที่มีคู่หู
เป็นคนที่มีน้อง
มีอาวุธ
ำตาแดง
คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยมีดวงเรื่องผู้หญิง
เป็นพระเอก
ยูเฮเซ ยูเฮเซ
ใส่หมวกแล้วกันใส่หมวก
ในเรื่องเนี่ยเขาเป็นคนที่มีอุปกรณ์ช่วยในการแบบในในการแบบดำเนินเนื้อเรื่อง
ตัวร้ายมีองค์กร
อ่า
ยากสัตว์
ยากอะ
จำสีตาได้ด้วยอ่ะ
ผมว่าผมว่าว่ามั่นใจว่า
หนึ่งสองสามสี่
โอ้มึงเอา double มากูก็แพ้ดิเหี้ยกูก็พยายามแล้วผมผมได้รีไวท์เลยคิดว่าไอ้เหี้ยมันไม่น่าใช่รีไวท์หรอกมีคู่ต้องเป็น double แน่ๆแล้วทุกอย่างมันเป็น double หมดเลยไอ้เหี้ยนั่นใส่หมวกจบแล้วกู
มีน้องสาวมาเรียกเริ่มชัดแล้วอ่ะ
เย้
ไว้ไว้ตาแดงนะ